สวัสดีจ้าท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กะสิมากินขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนซาวเนาะพี่น้องเนาะ เหี่ยแล้วหิน ผักกะเต็มถาดพี่น้องเบิ่ง คิดอยากกินไหมพี่น้อง เบิ่งผักแหน่พุ้น ผักเต็มถาด ขนมจีนเต็มจาน เบิ่ง ผักหลายๆ อย่างเนาะ บักพริกหวาน ขิงพี่น้อง บักพริก เบิ่งบักพริกพุ้น จัดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง จัดไปเลยจ้า กินอยู่โรงแรมเด้อพี่น้อง เบิ่งบักเขือ ผักกาด ผักกาดก็งามงาม เบิ่ง อันนี้ขมิ้นขาวพี่น้อง มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขออนุญาตใส่มือนะจ้า มาพี่น้องมากินนำกัน เอาหามันนี่เหี่ยเหรอ แซ่บพี่น้องเบิ่ง จานบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย กินสบายสบายไปเลยพี่น้อง <coughs> มักจั่งใดก็จัดไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC สุผู้สุคนที่เข้ามากดติดตามให้ช่องคิมมี่เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ ปลาแดกอันไม้ภิรมย์พรแหม คือแซ่บแท้ ตำนัวก็แซ่บพี่น้อง ปลาแดกปลาร้านั่นล่ะ ปลาร้าต้ม เบิ่ง เบิ่งขนมจีน บ่ได้กินโดนพี่น้องเอ้ย นี่ คิดอยาก ขิง คลิปยาวๆไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เบิ่ง ผักเต็มถาด ผู้ใดโลกสวยก็กดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีนี่ กินเอาที่เจ้าของมักจั่งใดก็จัดไปเลยเนาะพี่น้อง บักเขือ หวาน ได้อรรถรสบักคักเลยพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นนุ่มๆ ห่อเลยพี่น้อง <coughs> โดนๆกินเทื่อหนึ่ง แซ่บ พี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกหากินบ่ได้ เข้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหาเบิ่งอันเส้นข้าวปุ้นแหมพี่น้อง บ่มี บ่ฮู้จักหม่องไปซื้อพี่น้องเอ้ย เมืองสากมาเมืองไทยก็กินให้เต็มที่เลยจ้ะ ตามด้วยพริก แซ่บ แซ่บ You want?
I finished.
อืม
No.
ไหนเบิ่งพี่น้องพ่อใหญ่ถามว่าแซ่บบ่ว่าซั่นก็เลยว่าแซ่บอยู่พี่น้อง Enjoy พะนะวะ <laughs> เบิ่งบักพริกหวานพี่น้องเอ้ยแซ่บคักพู้นน่ะกัดเลยพี่น้อง กรอบ ข้าวปุ้นซาวนี่สิมักกินใส่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มักใส่อันพริกป่น <coughs> ขอโทษด้วยจ้าบักพริกมักกินกัดโดดๆเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ย <coughs> สมัครบักพริกแล้วบ้าน <coughs> กินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เผ็ดบักพริกละบาดนี้ อันนี้ขมิ้นขาวจ้ะ <coughs> อ่อนซ่อนผักกาดพี่น้องอย่าเบิ่งนะพุ่นเบิ่งสุดยอดเลย <coughs> ข้าวปุ้นเจ้านี่แซ่บนุ่ม ลูกชิ้นก็แซ่บพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นเจ้านี่เขาเจ้าขายมาโดนคักเบิ่ง สิมักกัดบักพริกโดดๆเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็ใส่อันบักพริกผง <coughs> แต่ว่าอันนี้ มักกินแบบนี้จ้า สุดยอดเลย กินให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคำก่อน <coughs> เบิ่งพี่น้อง แซ่บไปนำกันเลยเฮา ตามด้วยผัก ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง <coughs> แซ่บ ข้าวปุ้นซาวนี่กินได้ก็บ่เปิดบ่บาย บ่อิ่ม กินจั่งใดก็บ่เปิดบ่นาย <coughs> แซ่บ โดนๆกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง <coughs> แซ่บ ไปแล้วเด้อจ้า